สวัสดีพี่ทุกคนค่ะ ตอนนี้นาพามาชมสวนดอกไม้ค่ะ ที่ที่ท้องสนามหลวงค่ะ หลังจาก ไหว้พระเขี้ยวแก้วแล้วเขามีจัดสวนดอกไม้ให้ด้วยค่ะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะพี่ เนี่ยค่ะเขาก็จะถ่ายรูปกันนะคะพี่พี่
ประกาศ
นู้นค่ะ
แจ้งถึงประชาชนท่านใดที่ต้องการเจริญสมาธิ ท่านสามารถไปนั่งในเต็นท์ทางด้านซ้ายของมณฑปที่เจ้าหน้าที่จัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น
พี่เดี๋ยวนะซูมให้ดูเนาะ
ไม่อนุญาต ไม่อนุญาต ให้นั่งสมาธิตรงพื้นที่
ข้างหลังก็จะเป็นวัดพระแก้วนะคะพี่พี่
กีดขวางท่านอื่นที่กำลัง
นี่ค่ะดอกบัวสวยมากค่ะพี่พี่
ขอบคุณค่ะ
มีธรรมจักรด้วยค่ะพี่พี่ นู่นน่ะอันนู้นดอกบัวบานดอกบัวบานข้างหลังเป็นวัดพระแก้วนะคะ
แม่แม่ปล่อยนะ อ่ะเล็กเอาขายให้แม่ก่อนดิ
นี่ค่ะดอกไม้ สวยค่ะพี่พี่
มามา เล็กขายให้หน่อย
<coughs> พี่พี่ขอโทษด้วยจามไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกัน
พี่แพรเดี๋ยวนะพาไปเดินดูรอบนอกเนาะอันนี้อันนี้โอเคค่ะมันก็สองฝั่งน่าจะเหมือนกันนะคะ ไปเราไปดูบรรยากาศด้านข้างนอกกันดีกว่าเนาะว่าพุทธศาสนิกชน เยอะขนาดไหนนะคะ เนี่ยพี่โดยรวมเป็นแบบนี้อะค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศโดยรอบ เราจะมาถ่ายดอกไม้กัน อืม นี่ค่ะเรามาอีกฝั่งหนึ่งได้แล้วค่ะ
มาแล้ว
ฝั่งนี้จะเห็นวัดพระแก้วชัดเจนมากเลยค่ะ มีดอกรวงข้าวด้วยอะพี่มีดอกบัวอยู่ตรงดอกรวงข้าวด้วยค่ะเดี๋ยวนะให้ดู นี่พี่มีดอกบัวอยู่ตรงดอกรวงข้าว มีฝักบัวด้วยนะพี่
จะเอาไฟ ไม่ได้ฟันนี่ก่อน
ข้างหลังวัดพระแก้วนะคะ โอ้ยดอกบัวสวยค่ะพี่
ดาวสลับแล้วพี่ถ่ายดาวสวยกว่า เออดาวถ่ายพี่ เออเนี่ยเห็นไหมสวย
พี่ดูมุมกว้างกันนะคะ นี่ค่ะมุมกว้าง
มองมองไว้ตั้งแต่ไกลเกิน ดีนะแก้ว
ข้างล่างเป็นวัดพระแก้วนะคะพี่ๆ สวยมากเลยมุมนี้ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศอะค่ะ เขาก็เวียนเทียนคนเริ่มแล้วค่ะ ใกล้จะปิดแล้ว ปิดสองทุ่มนะคะพี่ๆอย่าลืม อ๋อที่บ้านดอกบัวมี มีหลายที่ค่ะพี่ๆ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเลยเลย แล้วก็ค่ะ คนมาทำบุญกัน
ได้แล้วนี่วนวนเพิ่งจะเสร็จสามรอบโอ้โหสวยมากมายพวกนี้ สวยมากมาย เดือนนี้ที่ต้องเดินวน
หลวงพ่อกำลังเวียนเทียนกันเลยค่ะพี่ สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุค่ะ พี่ค่ะคลิปนี้นะขอจบเพียงแต่เพียงเท่านี้ค่ะกับบรรยากาศพุทธสถานิกชนค่ะมาเวียนเทียนพระเขี้ยวแก้วที่มาจากประเทศจีนค่ะ ยังไงนะไม่ให้รบกวนแล้วนะคะ งั้นขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ